ถัดไปนะครับมันจะเป็นการประเมินประสิทธิภาพไอน้ำนะครับโดยวิธีอ้อม วิธีอ้อมก็คือ ให้สมมุติว่าประสิทธิภาพของไอน้ำนะครับเป็น 100% ก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยไปลบออกจาก loss ตัวต่างๆนะครับ loss ตัวต่างๆเนี่ยเกิดจากอะไรบ้างนะเราก็ต้องไปไล่ครับว่าเนี่ย loss ทางปล่องนะครับ หาจากไหนอันนี้เดี๋ยวก็จะมีวิธี เปิดกราฟอะไรช่วยนะครับ มีการคำนวณความร้อนสูญเสียจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงไม่สมบูรณ์อย่างนี้นะครับ มีการสูญเสียจากการแผ่รังสีความร้อนที่ผิวนะครับจริงๆตรงนี้จะมีทั้งการพาการแผ่นะอันนี้ก็เอาแบบความรู้ที่เราเรียน heat transfer มาใช้กันตรงๆเลยแหละครับ คำนวณพื้นที่ผิวคำนวณ delta T นะครับประเมินตัว H ค่า H คือค่า convective heat transfer coefficient อะไรอย่างเงี้ยนะเราก็จะไปประเมินconvective heat loss ได้นะครับ เสร็จละเราก็คำนวณอะไรนะ วัดอุณหภูมิผิว ด้านนอกของหม้อไอน้ำนะครับ แล้วก็อุณหภูมิบรรยากาศอะไรอย่างนี้นะ ก็จะสามารถคำนวณไอ้นี่ได้นะครับคำนวณตัว heat loss ในรูปของ radiation ได้เนาะ ก็ตรงไปตรงมานะครับเราก็เรียนเหมือนเราก็ทำเหมือนกับที่ อะไรอะเราเรียน heat transfer มานั่นแหละนะไม่ยากไม่ยาก โอเคเนาะ ก็ ทีนี้ อีกตัวหนึ่ง blow down นะครับเดี๋ยวก็จะมีวิธีประเมินเหมือนกันแต่จริงๆประเมินนะตรงไปตรงมาเลยแหละ blow down ชั่วโมงละกี่ลิตรต่อชั่วโมงอย่างเงี้ย เราก็คูณ delta T ธรรมดาเลยครับน้ำที่ปล่อยออกมาอุณหภูมิเท่าไหร่ อุณหภูมิบรรยากาศเท่าไหร่ก็นะ MC delta T ธรรมดาเลยครับหรือว่าจะเป็น ไปเปิดตารางน้ำใน thermo แล้วก็เอา enthalpy ลบกันก็ได้นะครับ ตรงไปตรงมานะเรียน thermo มาแล้วก็ใช้กันอย่างนี้แหละนะครับ ลองดูว่าเขาจะลองประเมินความสูญเสียตัวหนึ่งให้ดูนะครับตัว blowdown เนาะ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะไปหัดคำนวณกันนะตรงนี้นะแต่ว่าแผ่รังสีนี่เราจะไม่ได้แสดงในสไลด์ชุดนี้นะครับแต่ว่ามันคืออย่างที่บอกอะ เป็น heat transfer ตรงไปตรงมานะครับรู้อุณหภูมิผิวรู้อุณหภูมิสิ่งแวดล้อมก็จับ T กำลัง4ลบ T กำลัง4อ่ะก็ได้แล้วนะครับ เขาให้หาการสูญเสียใน blowdown นะครับแล้วก็ประสิทธิภาพของหม้อไอน้ำนะครับ blowdown เนี่ยก็อย่างที่บอกตรงไปตรงมานะครับ สมมุติเขาไขน้ำทิ้งเนาะ ชั่วโมงละ600 ลิตรหรือ600กิโลนะครับ แล้วก็ น้ำที่อยู่ใน boiler เนี่ยอุณหภูมิ180องศานะครับซึ่งเมื่อกี้เราไปเปิดตาราง thermo แล้วใช่ไหม HF 180 องศาก็เท่านี้นะครับ ส่วน HF ที่ 25 องศาเราก็เปิดตาราง thermo แล้วคือตัวนี้นะครับ คือปล่อยออกมาก็สมมุติว่า ปล่อยน้ำออกมาที่อุณหภูมิบรรยากาศเลยอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะเย็นลงเป็นเท่านี้ เพราะฉะนั้น heat loss ที่เกิดจากการไขน้ำทิ้งที่ blow down เนี่ยก็คือได้เท่านี้นะครับ อ้าว นี่ยังไงเนี่ย เลขศูนย์ก็ตกไปตัวหนึ่งนะครับ ก็ ตรงไปตรงมาเลยครับ ก็คือนี่ heat ที่อยู่ใน น้ำ blow down ใช่ไหม หารด้วย heat ที่ใส่เข้าไปที่เชื้อเพลิงทั้งหมดใช่ไหมครับ เอ๊ะอันนี้มัน heat เชื้อเพลิงวะเนี่ยไอ้32 ล้านเนี่ย ย้อนกลับไปดูก่อนถูกนะครับ ก็เป็น heat ที่ออกทาง blow down นะครับ หารด้วย heat input ทั้งหมดจากตัวเชื้อเพลิงนะครับ ก็ได้เท่านี้เปอร์เซ็นต์เนาะ ก็เท่ากับว่าเรารู้ loss 2ตัวไปแล้วใช่ไหมคือ 12.4 กับ loss จากการแผ่รังสี 1.7 นี้นะครับ มี loss blow down อีก 1.2 นะครับ รวมๆกันแล้วคือ loss เท่านี้เนาะเอาไปหักออกจาก 100 ก็ได้ประสิทธิภาพเท่านี้นะครับ อย่าแปลกใจว่าทำไมมันเท่ากันเป๊ะนะ เพราะว่าเขาตั้งใจให้มันเท่ากันเป๊ะนะ แต่ว่าจริงๆ ตอนทำหน้างานจริงๆเนี่ย คุณประเมินด้วยวิธี direct กับ indirect นี่นะ มันไม่เคยเท่ากันเลยนะครับ ก็แต่ว่าให้รู้ว่ามันก็ประมาณนี้นะ มันควรจะใกล้เคียงกัน นะครับ ถ้าผิดกันเยอะนี่แปลว่าคุณนะทำอะไรผิดสักอย่างละในการคำนวณหรือว่าในการ ตั้งสมมติฐานนะครับ